อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่คนที่หนักที่สุดน่าจะเป็นคุณพี
เออ
แล้วทุกคนอ่ะเวลาเห็นภาพเนี้ยทุกคนก็จะพูดว่าแบบเขาเหมาะกับการเลี้ยงเด็กจริงๆเขาเขาเหมาะมากอะไรเงี้ยไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เราเราคุยกันแล้วว่าเราจะไม่เครียด
อ่า
เราจะปล่อยจอยก็คือให้เป็นไปตามแบบ ไปกระบวนการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกเครียดแล้วมันแบบมันไม่จอยเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันมันกดดันตัวเองไปเลยใช่ไหม
แต่เราก็ไป follow up
กดดันด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็ follow up ก็คือเราก็ ท้องไปแล้วใช่ไหมคะก็คือปรากฏพอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณหมอบอกว่าโอเคน้องไม่โตก็คือพูดง่ายๆที่เราเข้าใจกันก็คือท้องลมก็คือจริงๆอ่ะมีการแบบเขาเรียกว่าผสมกันแล้วแหละร่างกายเรารับรู้แล้วแหละว่าเราอ่ะท้องอยู่ก็ตรวจฮอร์โมนก็ขึ้นตรวจเลือดก็ขึ้นอัลตราซาวด์ก็มีถึงการตั้งครรภ์มีรกมีอะไร
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ถามว่าแล้วอันเนี้ยมันเขาเขาเรียกว่าอะไรคุณหมอบอกว่า ก็คือน้องไม่โต
อ่า
ก็คือเป็นการผสมแล้วแต่น้องอ่ะไม่โตแล้ว
อืม
หลังจากนั้นก็ อ่าแพทไปอัลตราซาวด์อีกทีหนึ่งคือเดือนกันยาอัลตราซาวด์เช้าขูดมดลูกบ่ายค่ะ
อืม
เออเลยทีเดียวอะไรเงี้ยคุณหมอก็ให้พักอีกสองเดือน
อืม ค่ะ
เพื่อให้ร่างกายแพทกลับมาเป็นปกติแต่ก็ follow up ทุกเดือนว่า อืมกำลังลังเลกันว่าเราจะไปทางธรรมชาติหรือเราจะไปทางแพทย์เลย
อ่าฮะ
ด้วยเพราะว่าด้วยอายุเราด้วย
ค่ะแต่ทางคุณหมอให้ว่ายังไงบ้างว่าแบบเออจะเชียร์ไปทางไหนธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์
ถ้าถ้าถ้าถามเลยอะค่ะคุณหมอเหมือนจะเชียร์ไปทางแพทย์
อ่า
ด้วยด้วยความที่เราอะเก็บไข่ไว้ด้วยตอนเราอายุสามสิบหก
ค่ะ
แต่ปรากฏสามใบนั้นใช้ไม่ได้เลย
อ่า
ผสมแล้วไม่ไม่ติดหนึ่งติดหนึ่งโครโมโซมผิดอีกหนึ่งอะไรก็ไม่รู้
อ่า ค่ะ
เราก็เลยยัง ก็เลยแบบเอ๊ะหรือยังไงดีอะไรเงี้ยคือ เขาอะเข้าใจแพทย์ว่าการท้องมันไม่ง่ายเลยอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนตอนที่เรามีเลสตอนเราอายุสามสิบอะค่ะ พอเราผ่านตอนเนี้ยปีหน้าแพทย์สี่สิบ
ค่ะ
มันก็ยากขึ้นแพทย์ก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละคือตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนมีลูกยาก
เออ
คิดว่าตัวเองอะ เปิดปุ๊บติดปั๊บแน่นอน
อ่าอ่า
เฮ้ยเราเคยเปิดปุ๊บติดปั๊บเราเคยปุ๊บปั๊บรับโชคมาเนาะ
เออ เออเออ
เอ้ยอันนี้มันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเพเราแล้วเขาอะ ไม่กดดันเลยเพราะว่าเขาอะเห็นเห็นสภาพแพทนะวันที่แบบ ต้องนอนต้องดมยาขูดมดลูก
ค่ะ เออ
ตื่นขึ้นมาเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมใช้คำว่าฟรีเลย
อืม
ใช่คือปล่อยจอยมากๆเลยก็คืออ่าเราอะคุยกันแค่ว่าเมื่อถึงวัยหนึ่งอะ ถ้ามันไม่ติดจริงๆหรือไม่มีจริงๆอะ ก็ไม่เป็นไรแล้วเนอะ เขาก็บอกว่าใช่แต่เขาแค่ขอให้เราอะได้ลองไปก่อนระดับหนึ่งถ้าลองแล้วมันไม่ได้จริงๆอะเขาเข้าใจ
อืม
อย่างณตอนนั้นเราให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้าง
อันเนี้ยแพทจะบอกว่าตลกมากณวันที่อัลตราซาวด์ ไม่เจอน้องเนอะ
อืม
ขูดมดลูกเสร็จฉันตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับ
ค่ะ
ฉันหิว ผัวฉันร้องไห้ เข้าใจไหมคน
เออเออ
คนที่ต้องร้องไห้หรือคนจะต้องยมอะไร
เป็นฉัน
ต้องเป็นต้องเป็นเรา
ต้องเป็นหนูนะ
เออ
ก็เอ้ยผัวไปไหนวะ
เออ
โอ๊ยนะน้ำตาคลอ
เออ
อันนี้ก็หันไปบอกว่า น้ำตาคลอทำไมจ๊ะ
เออ
ฉันหิวจ้ะ
เออ
พาฉันไปกิน เอ็ม เค ได้ไหมจ๊ะ
เออ
อืม
นี่ก็ พอไปนั่งปุ๊บ หิวข้าวจ้ะ
เออ
สั่งไก่ให้หน่อยหกถาดจ้ะ
เออ
เออ
กลายเป็นว่าเราต้องพยุงเขา
อ่า
อืม
พอกินเสร็จเรามีแรงแล้วเราหันไปบอกว่า คนที่ต้อง คนที่ต้องได้กำลังใจตอนนี้คือฉัน
คือคือเราเออ
เออ
หนู แล้วเหมือนเขาเพิ่งประมวลผลได้ว่าเออจริง ตอนเนี้ยเขาต้องกอดเมียเขาเยอะๆ
อืม
ไม่ใช่ให้เมียทั้งโอ๊ยจะมากอดเขาอีก
เออ
เพิ่งจะคิดได้
นี่เขาแสดงมุมนั้นไปว่าเขาก็ต้องอยาก
แพทเห็นเลยเขาแพทก็แบบเขาแสดงให้เห็นว่าเขาเหมือนแบบคือตอนที่หมออัลตราซาวด์ครั้งสุดท้ายแล้วหมอเขาแบบ เราเห็นสีหน้าหมออะ
ค่ะ
ตอนแรกถ่ายตลกมากตอนแรกถ่ายแบบว่าจะรีวิว
อ่าอ่าอ่า
อ่าครับ
ถ้าจะจ้าแพนหน้าหมออ่าสีหน้าหมอเปลี่ยนสีหน้าหมอเปลี่ยนไม่เท่ากับตอนที่ฉันหันกล้องไปเจอคุณเขาแล้ว
คุณสามี
อ่าน้ำตาคลอกูปิดกล้องก่อน
เออก็รู้แล้วรู้แล้ว
โอเคปิดกล้องก่อนเข้าใจปะเราก็เลยเข้าใจเขามากๆแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร
อ่า
แล้ว เขาก็มีรุ่นพี่ที่เป็นอย่างเงี้ยเขาก็แบบไปถามว่ามันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วรุ่นพี่เขาแบบพูดเหมือนแพทเลยว่า มันยังพีคนที่พีต้องตอนนี้ประคองที่สุดเลยนะคือแพท
อ่า ค่ะ
อืม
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 นี่มันจะเสี่ยงว่าเป็นภาวะซึมเศร้าเลย
อ่ะของหนูไม่เป็นจ้างงไหมจ๊ะ เอองงเลย
เราไม่มีเวลานั้นเนาะ
งงเลย
เออแล้วแล้ว
หนูก็ไม่มี
เออเพราะดูเหมือนจะ
ใช่คือพี่ที่เขาแนะนำพี่อ่ะเขาบอกว่าต้องประคองเมียนะต้องคอยดูแลคือผู้หญิงจะเสียใจจะยมเดี๋ยวจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า อีพีโทรกลับไปหาพี่คนนั้นบอกว่า เมียผมไม่เป็นไรครับ เออ ไม่ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไรเลย
เออ
เป็นหิวเป็นจอย ตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้น ไลฟ์
เออ
คุณพี่ถามว่า หมดลูกเข้าอู่แล้วเหรอ
เออ
บอกว่าตั้งกล้องจ้าเปิดไฟจ้าเราจะมาโยมอะไรกันนะกันหนาชีวิต
เออชีวิตสู้ต่อ
move on ต่อไป
ขายของต่อ
ใช่ขายของต่อค่ะก็เลยกิ้ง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 ต่อ
เออ
ตตอนนี้พี่พี่พี่เขาก็โอเคแล้วนะ
เขาเข้าใจโลกเยอะขึ้นหนึ่งแพทคิดว่าด้วยวัยประสบการณ์
อืม
วันนี้เขาได้เรียนรู้อะไรจากยายแพทเยอะเลย
อืม
ว่ามันหมดมันจะยากมันก็ยากจริงๆเพราะว่าแพทก็แพทก็รู้ว่าเขาอะคิดว่าแบบ มันง่ายแม่ปล่อยสักทีสิแม่ปล่อยเดี๋ยวก็ติด
อ่า
อะแต่พอทำจริงๆแพทก็บอกมันก็ไม่ง่ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่หลังจากนี้ไปหมอบอกให้ดูแลรักสุขภาพก่อนไปแค่ไหนนานแค่ไหน
หนึ่งก็คือเว้นสองเดือนเลยเพราะแพทขูดมดลูกเนาะ
ค่ะ อ่า
เราก็ต้อง เอ่อถ้าถ้าเราถ้าเราก็ต้องไปอัลตราซาวด์ดูไข่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบมันโอเคไหม
อืม
พร้อมที่จะเก็บไหมอะ
ค่ะ
พร้อมที่จะไปต่อกันไหมหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ยังไม่แนะนำให้มีช่วงนี้เพราะว่ากลัวถ้าเกิดมีแล้วฝัง มดลูกฝังตัวไม่ดีมันก็เข้าเข้าลูปเดิม
อ่าเขาหลุดได้เออ
อะไรเงี้ยตอนนี้ก็เที่ยวกินอะไรเงี้ยค่ะแต่อาจจะกิน แพทย์เป็นคนกินดีนอนดีอยู่แล้วแต่แค่อาจจะกินเยอะกว่าเดิม ไปเลยค่ะอย่างเช่นไก่อย่างเงี้ย แพทขอกินคนเดียวตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
วันนั้นก็เยอะมากนะพี่อันนั้นก็เยอะ
พูดนะ
แพทแพทกินจริงๆนะ
เออ
จริงๆค่ะแต่แพทแค่ไม่กินแป้งเยอะ
อ่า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 
แต่แพทเน้นโปรตีนเป็นพวก
ค่ะ
carnivore ก็คือกินเนื้อ
เออ
ฉ่ำๆเลยหรือว่าอย่างหมูปิ้งอย่างเงี้ย อาม่าตกใจนะ สิบห้าไม้คนเดียว
เออ
เยอะมากถ้าวันไหนเป็นปีกไก่หนูขอสิบ
เออ
อืม
ตอนแรกผัวไม่เชื่อว่าเราจะทำได้ ตอนนี้ตอนนี้คุณพี่บอกว่าโอ้ my god
อันนี้ที่ที่เรากินเยอะมันช่วยให้ให้น้อง
หนูอยากได้โปรตีน
อ๋อโปรตีน
อ่า
ค่ะหนูอยากได้โปรตีนให้ถึงใช
เพิ่มโปรตีน
เออ่แล้วต้องบำรุงอะไรเป็นพิเศษ
ไม่มีเลยค่ะคุณหมอบอกว่า
เออทานได้ปกติ
ทานได้ปกติ
เราก็กินแซ่บปกติ
นุ้ย
เออ
เปรี้ยวเผ็ดเนาะ
เออแล้วมีอะไรต้องห้ามไหมคะ
พี่แพทโทษโทษทีครับพี่แพทหมอให้เว้นนานเท่าไหร่พี่
สองเดือนค่ะ
เออตอนนี้จะครบยังคะ
สองเดือนสองเดือนเนาะ
เดือนหน้าค่ะเดือน
อ่
อ่าเดือนหน้าแล้วเดือนหน้าแล้ว
หน้า
หน้าเดือนหน้าเริ่มใหม่
า ใกล้ละใกล้ละ
เปิดเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ใกล้ละ
เดือนหน้าเริ่มใหม่
เออเออ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ทุกอย่างเริ่มใหม่พอเริ่มใหม่ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องคุยกับคุณพีละ
เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
อ่า
เฮ้ย
จะ
เบาได้เบา
เอ่อ
อย่างนี้เขาว่าไงบ้างคะ
คุณพีเหรอคะ เขาว่าเขาชอบมาแบบ เฮ้ยเราต้องแบบแม่ต้องแม่ต้องอย่างง่วงนะอะไร
อ่า
เทคนิครู้
เขามาเชียร์อัพ
ดู
เขาจะเจีย
เออรู้
คือแพทอะเป็นคนพอสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มว่าหนูจะหนูจะงวงเงียละ
เออเริ่มละ เออ
เออ
หนูจะไม่ไหวละพอคุณพีเขาสะกิดปุ๊บผมก็เฮ้ยจะนอนเย้ แล้วพอเราไม่ทำอะไรเลยอะคุณพีก็ถามว่าแล้วเราจะมีลูกกันกี่โมงอ้าว
เออ
อ้าวอย่างงี้แล้วเขาอะไปเจอพี่ปุ้ยพี่กวินอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะเออ
บ้านนั้นอะเขาวันเว้นวัน
อ่า
โอ้ย
ไอ้นี่ก็เอาไอเดียมากอกหู
อ่าอ่าอ่า
เออ
ว่าเจอนี่เขาเห็นไหมเขาได้ อันนี้ก็บอกว่า อาอาจจะยังนะ
เออ
เออ
อาจจะขอนอนก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเขียนจัดตารางไหมคะ
ไม่หนูว่าอันนี้มันจะหนักไป หนูว่าเอาแบบจอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเขาพูดแบบเนี้ยแพทก็เลยพูดเรื่องธรรมะไป
อ่า
<laughs> ว่าถ้าเดี๋ยวถ้าเขาจะมาเนี่ย
ไปเวนั้น อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเราก็ได้
อ่า
อืมอืมใช่ใช่
เชื่ออย่าง
ใช่ไหมใช่
เชื่อ
นั้น
ไหม
อย่างนั้นเขาจะมา
อ่า
แต่ว่า นางก็เลยบอกว่าโอเค
อ่าเพราะลูกชายเราก็อยากจะมีน้อง
โอเค
อืม
เหมือนกัน
ล่าสุดอะแพทพาเขาไปเจอน้องโซกับโมเน่
อ่าอ่า
อ่า
โอ้ย
อ่า
หลงกว่าเดิม
ได้เลยนะหลงหลงเลยนะ
อยากกว่าเดิม
โอ้โหหนักกว่าเดิม
เออ
คราวนี้คนที่หนักไม่ใช่คุณพีแล้ว คุณเลส
เรา เราเอาร้อน
คืออันเนี้ยแพทต้องบอกเลยว่าแพทไม่เคยเห็นรูปเป็นอย่างนี้เหมือนเขาว่าเสพ เติมโซเติมโมเน่ทั้งวัน
อ่า
อยู่วันเขาบอกว่าแม่ครับแม่พาผมอะไปเจอน้องน้องน้องโมเน่น้องโซได้ไหมแพทก็บอกว่าเดี๋ยวลองดูว่าพอได้ไหมปรากฏประจวบเขามากินข้าวแถวบ้านเราก็เลยแบบหนูขออนุญาตพาลูกไปเจอได้ไหม โอ้โหไม่อยากกลับบ้าน น้องอยากได้นาฬิกาถอดนาฬิกา น้องอยากเดินเดิน น้องอยากกินข้าวเกรียบไป น้องอยากทำอะไร อุ้มน้องก็ไม่ไหว แต่อยากจะอุ้ม
เออ
บอกโอ้ตายแล้วหนักกว่าหนักกว่าพีก็คือเลสนี่แหละ
เครียดไป
เออซึ้งเลยอ่ะเนาะ เออ
เขาหลักมีน้อง
ก็ขอแค่สุขภาพแม่พร้อมเนาะ
แต่เขาเข้าใจ
อ่า
คือแพทก็บอกว่าลองลองเล่นกับคนอื่นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เขาอะพูดมาเคยพูดกับแพทคำหนึ่งว่า เข้าใจ แต่เขาอะอยากมีน้องที่มาจากท้องของแม่ไง
อ่า เออไม่เออเออเออเข้าใจ
ชีลึกซึ้งอ่ะ
เออ
ใช่
อ่ะ
โอเคครับ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมาก
insert นิดนึงจ้ะพี่แพทจ๋า
ครับ พี่เพชร
พี่แพท insert นิดนึง